โอ้ย รสชาติจัดจ้าน โดยเฉพาะรสชาติเผ็ดวันนี้ มาเต็มเลย
แซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กกับโบละคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตำเอ็นเต้ไก่ใส่ดอกแคค่ะพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆคือเก่า เอ็นเต้ไก่กรุบ
ๆ สีสันจัดจ้าน
อันนี้เขาเอิ้นเอ็นเต้ไก่ได๋ อีกบ่อนหนึ่งเขาเอิ้นเอ็นข้อไก่
ไง
วันนี้เผ็ดมาก เผ็ดแฮง
มาครับ มากินด้วยกันเลยครับ
ตำพิสูจน์ล่ะนี่ เอ็นเต้ไก่กรุบๆมันๆครับพี่น้อง ถืกกับน้ำปลาแดกคัก เมนูนี้กินแล้วก็ติดใจเนาะ ชะอมดิบ ระวังหนามนะเธอ มาค่ะ แซ่บ หัวหอม
โอ้ย รสชาติจัดจ้าน โดยเฉพาะรสชาติเผ็ดวันนี้ มาเต็มเลย
มือหนัก แซ่บ มะระจีน
ดอกแคนี่ก็เข้ากันครับเนี่ยครับ
มันดูดเอาน้ำส้มตำอ่ะ
กินเข้าไปแล้วแบบฉ่ำๆหวานๆ
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บจัดจ้านค่ะมื้อนี้ โหระพาก่อน เจียวใบโหระพาหอมๆ
แซ่บมาก
อ๋อ อร่อยเลิศเนาะ
แซ่บแฮง
แซ่บจัดจ้านแฮงค่ะ น้ำคือเบิด เจ้าวิทย์เบิดบ่ ไปให้มันจนยกกระบวน
สงสัยดอกแค
บ่ มันกลีบดอกนั่นเนาะ มันจะอุ้มน้ำ เพราะว่ากระตำน้ำส่ำเก่าเลยเนาะ ขนมจีนส่ำเก่า แล้วเพิ่มดอกแคมา อาจจะทำให้น้ำหด
แค่นี้นะ ฉ่ำๆเลยครับ ดอกแค
แซ่บนัว ปลาร้านัวๆ พี่น้องเอ้ย หลังจากสีขนมจีนก็ฮู้เลยว่านัวแฮง
ส่วนรสชาติเผ็ดรู้จากสีหน้า
แต่เลยต้นเมละดิ สมัครเลยบ่ เป็นหยัง
น้ำตาไหลเฉย ไม่เป็นไร ยอมแพ้วันนี้
ยอมแพ้นั่งท่าเด้อ
เออ
ข้อยกำลังแซ่บนะ
ตามสบาย มีเวลาให้ทั้งวัน
เจ้าสมัครดูดเส้นหรือสมัครหยัง
เผ็ดแล้วมันตีขึ้น
อ๋อ หายใจแล้วมันตีขึ้นดิ หายใจผิดจังหวะ กินฉุนบักพริกมันขึ้นดังพี่น้อง โอ้ แซ่บแฮงเบิ่งติล่ะ ตัวอู้เส้นคือยุ้มบ่ขึ้นเลยเหรอ ฮะ สับมันกรุบๆ ค่ะ
กินง่ายด้วย ทำง่ายกินง่าย สิ่งที่สำคัญเลยคืออร่อย
แซ่บ อ้าว มันนี่น้ำบ่เหลืออีก
น่าจะเป็นที่ดอกแคน่ะ ปกติก็ใส่ทุกอย่างเหมือนเดิม ปกติทุกอย่างใช่ไหม
มันเหมือนเดิมแต่พริกอะ
เออ
พี่น้องเอ้ย เผ็ดแฮง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เผ็ดแฮง เผ็ดเกินพลัง สงสัยมื้อหนักเกินไปค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะ ถ้าใผมักคลิปนี้เนาะ ตุ๊กก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ